รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การใช้แสงซินโครตรอนและนิวตรอนในการศึกษาโบราณวัตถุ What is synchrotron? แสงซินโครตรอน คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ปลดปล่อยออกมาจากอนุภาคอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้ความเร็วแสง และถูกบังคับให้เคลื่อนที่เป็นแนวโค้งด้วยสนามแม่เหล็ก ทำให้อิเล็กตรอนสูญเสียพลังงานบางส่วนออกมาในรูปคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เรียกว่าแสงซินโครตรอนนั่นเอง เรามาดูวิวัฒนาการของการศึกษาซินโครตรอนกันดีกว่า ปี 1947 เราได้ค้นพบแสงซินโครตรอนเป็นครั้งแรก ปี 1956 เราได้ใช้งานแสงซินโครตรอนเป็นครั้งแรกที่สหรัฐอเมริกา หลังจากนั้นปี 1968 1981 1994 จนมาถึงปี 2009 เราได้ใช้งานซินโครตรอนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นรวม 4 รุ่นด้วยกันค่ะ คุณสมบัติพิเศษของแสงซินโครตรอน สว่างจ้ามากกว่าแสงอาทิตย์นับล้านเท่า ความยาวคลื่นครอบคลุมตั้งแต่ย่านอินฟราเรดจนถึงรังสี X ไม่มีสิ่งเจือปน เช่น ก๊าซต่างๆ จัดได้ว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่สะอาด และยังสามารถบีบลำแสงให้มีขนาดเล็กลงระดับไมโครเมตร เพื่อการวิเคราะห์คุณสมบัติของวัตถุเชิงลึกต่างๆ ได้ค่ะ นี่ไง จะเห็นได้ว่าแสงซินโครตรอนเนี่ย ครอบคลุมตั้งแต่ย่านอินฟราเรดจนถึงย่านรังสี X เลย เราจะสามารถผลิตแสงซินโครตรอนได้เนี่ย เราต้องมีเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอน เครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนประกอบด้วย 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือปืนอิเล็กตรอน ส่วนที่ 2 ระบบเครื่องเร่งอนุภาค และส่วนที่ 3 คือวงกักเก็บอิเล็กตรอนฮะ ปืนอิเล็กตรอนใช้หลักการเดียวกันกับหลอดไฟกลมตามบ้านสมัยก่อน คือใช้กระแสไฟฟ้าทำให้ไส้หลอดร้อนจนอิเล็กตรอนหลุดออกมา ใช้สำหรับผลิตลำอนุภาคอิเล็กตรอน ปืนอิเล็กตรอนของเครื่องนี้เนี่ยใช้ศักย์ไฟฟ้า 120 กิโลโวลต์ โดยให้แคโทดเป็นขั้วลบ และแอโนดเป็นขั้วบวก อิเล็กตรอนซึ่งมีประจุเป็นลบจากแคโทดจะวิ่งเข้าหาแอโนดและทะลุผ่านออกไปสู่เครื่องเร่งอนุภาคเพื่อเร่งพลังงานต่อไปค่ะ ระบบเครื่องเร่งอนุภาคสำหรับเร่งความเร็วของลำอิเล็กตรอนมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันค่ะ คือเครื่องเร่งอนุภาคทางตรง และเครื่องเร่งอนุภาคในวงกลมค่ะ เมื่อลำอิเล็กตรอนถูกผลิตจากปืนอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่เข้าไปยังเครื่องเร่งอนุภาคทางตรง โดยที่เครื่องเร่งอนุภาคทางตรงนี้นะคะ จะเป็นท่อทองแดงที่ถูกกั้นเป็นห้องๆดังรูปค่ะ ภายในท่อถูกเติมไว้ด้วยคลื่นไมโครเวฟกำลัง 8 ล้านวัตต์ ความถี่ 2,856 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งถูกผลิตจากอุปกรณ์ที่เรียกว่าไคลสตรอน และถูกส่งมายังเครื่องเร่งอนุภาคทางตรงผ่านทางท่อนำคลื่น เมื่ออิเล็กตรอนเคลื่อนที่เข้ามาในท่อ ก็จะถูกเร่งโดยสนามไฟฟ้าของคลื่นไมโครเวฟค่ะ อิเล็กตรอนจะถูกเร่งโดยเครื่องเร่งอนุภาคทางตรง หรือไลแนกนี้นะคะ จนมันมีพลังงานเป็น 40 ล้านอิเล็กตรอนโวลต์ ซึ่งยังจัดว่าเป็นพลังงานต่ำอยู่ค่ะ จากนั้นอิเล็กตรอนจากไลแนกจะวิ่งผ่านท่อลำเลียงอิเล็กตรอนพลังงานต่ำ Low Energy Beam Transport Line ไปเร่งต่อในเครื่องเร่งอนุภาคแบบวงกลม ที่เรียกว่า Booster Synchrotron ค่ะ ใน Booster Synchrotron นะคะ จะมีกล่องทองแดงที่เรียกว่าห้องคลื่นวิทยุ หรือ RF Cavity ซึ่งภายในบรรจุคลื่นวิทยุกำลัง 35 กิโลวัตต์ ความถี่ 118 เมกะเฮิรตซ์ เมื่ออิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่าน RF Cavity ก็จะถูกเร่งโดยสนามไฟฟ้าของคลื่นวิทยุ ทำให้มีพลังงานเพิ่มขึ้นทีละน้อย ในแต่ละรอบที่เคลื่อนที่อยู่ใน booster synchrotron ค่ะ มันจะเคลื่อนที่ประมาณ 4 ล้านรอบ ใช้เวลาประมาณ 0.6 วินาที ก็จะมีพลังงาน 1,000 ล้านอิเล็กตรอนโวลต์แล้ว ซึ่งมันจะมีความเร็วประมาณ 99.999986% ของความเร็วแสง จากนั้นอิเล็กตรอนจะผ่านเข้าไปในท่อลำเลียงอิเล็กตรอนพลังงานสูงขึ้นไปในวงกักเก็บอิเล็กตรอนต่อไปค่ะ วงกักเก็บอิเล็กตรอน หรือ storage ring ทำหน้าที่เพิ่มพลังงานอิเล็กตรอนขั้นสุดท้ายจาก 1,000 ล้านเป็น 1,200 ล้านอิเล็กตรอนโวลต์ ซึ่งมีความเร็วประมาณ 99.99909% ของความเร็วแสง ซึ่งหากอิเล็กตรอนนี้เนี่ยสามารถเดินทางโดยไม่ชนอะไร จะสามารถเดินทางรอบโลกด้วยเวลาเพียง 0.1 วินาที หรือรอบดวงจันทร์เพียง 1.3 วินาทีเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ วงกักเก็บอิเล็กตรอนจะทำการกักเก็บลำอนุภาคอิเล็กตรอนความเร็วสูงไว้ เพื่อผลิตแสงซินโครตรอนต่อไปค่ะ วงกักเก็บอิเล็กตรอนของเครื่องกำเนิดแสงสยาม มีความยาวเส้นรอบวง 81 เมตร ซึ่งในหนึ่งกะของการเดินเครื่อง อิเล็กตรอนเนี่ยจะเดินทางในวงกักเก็บได้เป็นระยะทางเท่ากับการเดินทางไปกลับของโลกและดาวพลูโต คือ 11,880 ล้านกิโลเมตรเลยทีเดียว จากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ แสดงให้เห็นว่าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ครบรอบวงกักเก็บ1รอบ ใช้เวลาเพียง 270 นาโนวินาทีเท่านั้นเองค่ะ
เราใช้แสงซินโครตรอนทำอะไร อ๋อ รู้แล้ว ศึกษาองค์ประกอบและโครงสร้างของวัสดุต่างๆ อาศัยหลักการใช้แสงซินโครตรอนเข้าไปกระตุ้นอะตอมที่อยู่ภายในวัสดุ การใช้แสงซินโครตรอนกับงานวิจัยทางโบราณคดีสามารถศึกษาได้ 2 ประเภทดังนี้ 1. การวัดการเลี้ยวเบนของรังสี X X-ray diffraction หรือ XRD 2. การศึกษาสเปกตรัมของการดูดกลืนรังสี X X-ray absorption spectroscopy หรือ XAS นี่คือหลักการเลี้ยวเบนของรังสี X หรือ XRD และนี่คือแผนภาพการทดลองการเลี้ยวเบนของรังสี X
การใช้แสงซินโครตรอนกับงานวิจัยทางโบราณคดีโดยใช้วิธี XRD การศึกษาวิจัยชนิดของสีเขียวในภาพวาดสมัยศตวรรษที่ 15 และนี่ก็เป็นภาพตัวอย่างในการศึกษาในครั้งนั้นนั่นเอง 2. เทคนิคการดูดกลืนรังสี X X-ray absorption spectroscopy เทคนิคการดูดกลืนรังสี X หรือเทคนิคการตรวจสอบคุณสมบัติของสาร โดยอาศัยการกระตุ้นอะตอมด้วยรังสี X ที่มีความยาวคลื่นเหมาะสม เมื่ออะตอมของสารตัวอย่างถูกกระตุ้น คลื่นพลังงานของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าจะเกิดการแกว่ง และเกิดปฏิกิริยากับสนามพันธะของอิเล็กตรอนภายในอะตอม ส่งผลให้อิเล็กตรอนเหล่านั้นได้รับพลังงานกระตุ้นและเคลื่อนย้ายตำแหน่ง โดยย้ายระดับพลังงานพร้อมๆกับการปลดปล่อยพลังงานในรูปของแสง การใช้แสงซินโครตรอนกับงานวิจัยทางโบราณคดีโดยใช้วิธี XAS การศึกษาสารเคลือบเงาบนภาชนะเซรามิกสมัยยุคกลางประมาณศตวรรษที่ 10 ถึง 12 และศตวรรษที่ 13 ถึง 15
การศึกษาสารเคลือบเงาบนภาชนะเซรามิกในสมัยยุคกลาง ประมาณศตวรรษที่ 10 ถึง 12 และศตวรรษที่ 13 ถึง 15
กระบวนการการผลิตภาชนะเซรามิกนี้มีการเผาภาชนะถึงสามครั้ง ครั้งแรกเป็นการเผาให้เซรามิกแข็งตัว ครั้งที่สองเป็นการเผาเพื่อเคลือบชั้นดีบุบนภาชนะ และครั้งสุดท้ายเป็นการเผาสำหรับชั้นเคลือบเงา ซึ่งจุดประสงค์ของการเผาครั้งนี้ คือการทำให้สารประกอบเกลือของทองแดงและเงินในสารเคลือบเงา เกิดกระบวนการรีดักชันเปลี่ยนเป็นโลหะให้เกิดความมันเงา
จากการทดลองดังกล่าวทำให้ทราบว่าสเปกตรัมของการดูดกลืนรังสีเอ็กซ์ที่ได้จากบริเวณที่เป็นเงาจะสอดคล้องกับสเปกตรัมของโลหะทองแดงที่ใช้เป็นตัวเปรียบเทียบ นั่นคือ อะตอมของโลหะทองแดงเป็นต้นเหตุความเป็นมันเงา นอกจากนั้นในบางบริเวณพบว่ามีทั้งทองแดงที่เป็นโลหะและสารประกอบออกไซด์ปนกันอยู่ ซึ่งบ่งบอกถึงกระบวนการรีดักชันที่ไม่สมบูรณ์
What is neutron?
นิวตรอน เป็นอนุภาคย่อยของอะตอมตัวหนึ่ง ซึ่งไม่มีประจุไฟฟ้าและมีมวลมากกว่ามวลของโปรตอนเล็กน้อย ซึ่งนิวตรอนถูกค้นพบโดยเซอร์เจมส์ แชดวิก การวิเคราะห์ธาตุในโบราณวัตถุ ณ พื้นที่ด้วยเทคนิคการวัดรังสีพร้อมแกมมา เทคนิคการวัดรังสีพร้อมแกมมาจากปฏิกิริยาการกระเจิงแบบไม่ยืดหยุ่นของนิวตรอน หรือปฏิกิริยาจากการที่นิวตรอนเร็วซึ่งมีพลังงานสูงวิ่งเข้าชนนิวเคลียสของอะตอมตัวกลาง แล้วทำให้นิวเคลียสอยู่ในสภาวะกระตุ้นจึงปลดปล่อยรังสีพร้อมแกมมาออกมาเพื่อกลับสู่สภาวะปกติ พร้อมทั้งมีนิวตรอนที่พลังงานลดลงถูกปลดปล่อยออกมา ตัวอย่างการจัดระบบวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการ และนี่คือการจัดระบบวิเคราะห์ในภาคสนาม
สรุปผลการทดลอง จากตัวอย่างที่ได้จากโบราณวัตถุ ทำให้เราสามารถวิเคราะห์ที่มาของธาตุได้ เห็นไหมว่าเรื่องนี้อ่ะมันไม่ยากเลยนะ แค่เราไม่ค่อยพบในชีวิตประจำวันเท่าไหร่นัก
ใช่แล้ว แต่ถ้าอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมละก็ เรามี QR Code ด้วยนะ